สวัสดีครับนี่ รายการ ของที่นี่เจแปน โดยสุชาติครับผม วันนี้ จะพามาดูซากุระที่ มีชื่อว่า Minami Ashigara harumeki sakura นะ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตจังหวัดคานางาวะเคน อำเภอซากะ อำเภอ อาชิการะนะ ซึ่งตรงนี้ก็ กำลังบานสะพรั่งเต็มที่เลยนะฮะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะแต่ก็มีผู้คนมาดู ซากุระมากมายนะฮะ คือสถานที่ที่ถ้าใครอยากสนใจมาดูนี่ ผมจะติดแฮชแท็กไว้นะตรงด้านล่างของ คลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ใกล้ๆกันครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง เชิญครับผม แม่น้ำนี้ก็ชื่อแม่น้ำว่าซาไกกาวะนะ ก็มีชื่อพอสมควรนะครับตรงสถานที่ตรงนี้นะครับเพราะว่า ดูค้นหาจากในคลิป ที่ใน YouTube นี่จะมีเยอะเยอะมากนะฮะ ช่วงนี้บานสะพรั่งเต็มที่แล้วเลยนะผม สถานที่ก็มาสะดวกสบายนะฮะถ้าเกิดใครอยาก ปีนี้ใครว่างก็ มาจากเมืองไทยมาดูก็เชิญ มาให้เราสบายบานสะพรั่งเต็มที่เลยครับผม โอ้สวยมาก ผมก็เต็มที่เลย
ここで食べるお弁当。車の中で食べる。
ถนนนี้ชื่อถนนว่า ฮารุกิมิจินะ คนเยอะคนเยอะมากครับผม สถานที่จอดรถตรงนี้มันก็เป็นคล้ายๆมันจะออกมานอกเมืองบ้านนอกหน่อยเพราะจอดรถก็ คล้ายๆแบบฟรีสไตล์แบบบ้านเรานะ ดูคนจอดริมถนนมาดู โอ้ช่างภาพ เพียบเลยครับผมถ่ายรูป สถานที่ตรงนี้ก็มีรู้สึกจะมีคนต่างชาติมาเที่ยวพอสมควรนะผมเพราะได้ยินเสียงคนพูดเป็นภาษาอังกฤษ วันนี้มาดูซากุระให้เต็มอิ่มกันเลยครับผม โอ้บานสะพรั่งเต็มที่เลยไม่มีใบสักนิดเลยมีแต่ดอกล้วนๆ สวยมากครับผม เดี๋ยวเราจะไปเดินดูให้สู่ตรงนู้นแล้วเรากลับมาด้านอีกฝั่งตรงข้ามครับผม เดี๋ยวก็มีคนมานั่ง โอฮารามินะฮะ ล้วนๆเลยครับวันนี้
こっちだ、こっち。ちゃん、どこ？ね、カモがいるよ。カモが。カモちゃん。
ดูบรรยากาศครับผม ด้านหลังฉากนี้ก็เป็นภูเขาทิวทัศน์อย่างสวยงามเลย อยากเชิญคนเพื่อนๆคนไทยมาเที่ยวครับผมบริเวณนี้นับว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แต่เสียอย่างเดียวครับวันนี้อากาศไม่ค่อยดี เพราะเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวัน เรือสวยงามเต็มริมสองฝั่งคลองเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาฝั่งอีกตรงข้ามอีกด้านหนึ่งแล้วครับหรือมาดูที่ว่าฝั่งตรงข้ามนี้ในมุมมอง จะเป็นอย่างไรบ้างครับผม
そうね。何年みんないない。
去年ちょっとパラパラ
出た。
満開じゃん。
ちょっとこっち見てこい。
ขอบคุณครับที่ดูจนจบคลิป อย่าลืมกดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยครับผมขอบคุณครับ สวัสดี